น้องเทนเหรอ
ใช่แล้วป๊าป๊าอยากรู้ว่าน้องเทนอยู่โรงเรียนน้องเทนทำอะไรบ้างไงน้องเทนไม่เล่าให้ป๊าป๊าฟังป๊าป๊าก็มาต้องมาดูอย่างนี้แหละ
น้องเทนทำทำ
น้องเทนทำอะไรบ้างอะอยู่โรงเรียนอะ
เรียนเรียนหนังสือ
อ๋อ
เรียนหนังสือ
เรียนยังไงอะครับ
ก็เขียน
อืม
เขียนเขียนสมุด
น้องเขียนสมุดเหรอ
ก็มีมี มีมีคุณครูมาสอน
อ๋อมีคุณครูมาสอนด้วยมีคุณครูกี่คนนะครับในห้องอะ
หนึ่งคน
เหรอคุณครูชื่ออะไรครับ
คุณครูเมย์ ไม่ใช่คุณครูเมย์คุณหนุ่ม
คุณหนุ่มอ๋อ
ครูอ้อย
ครูอ้อยด้วยก็สองคนสิไม่ใช่คนเดียวสิ
คุณโส
แล้วมีครูอะไรอีกครับ
คุณหนุ่มกับครูขวัญ
เอามีครูขวัญด้วยเหรอ
คุณหนุ่ม
อืมแล้วคุณครูสอนอะไรบ้างอะ
อืม
ครูสอนอะไรบ้างครับในห้องเรียนอะ
สอน สอนสอน A B C D E F G
อ๋อ คุณครูสอนร้องเพลงเหรอครับ
ร้องเพลง
อื ม
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C. Next time while you sing with me.
เย้ จบแล้ว
Uh.
จบแล้วแล้วร้องเพลงอะไรต่อ